สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ พบกันครั้งนี้ผมนำข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของคาถามาฝากทุกๆท่านเหมือนเช่นเคยนะครับ ชื่อว่าคาถาน้อมนมัสการเทพารักษ์ รุกขเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง คาถาบทนี้เป็นคาถาที่เหมาะสำหรับท่านที่เดินทางบ่อยๆ เดินทางประจำ โดยเฉพาะเดินทางผ่านป่าผ่านเขาผ่านต้นไม้ผ่านลำห้วยลำธาร ถือว่าเป็นการเดินทางที่อาจจะเปลี่ยว แล้วก็ทำให้เราต้องคิดมากคิดเยอะ คาถาบทนี้ช่วยได้ เขาบอกว่าเป็นธรรมดานะครับ เทวดา รุกขเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ มีอยู่ทั่วๆไปตามที่ต่างๆ จะเป็นต้นไม้ต้นน้อยต้นใหญ่ภูเขาเหล่ากา แม่น้ำลำคลอง ห้วยหนองคลองบึง ก็มีโอกาสที่จะผ่านพบกับเทวดา รุกขเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ ก็ถือเป็นเรื่องธรรมดา คนไทยเชื่อถือในเรื่องแบบนี้ เขาบอกว่าให้ภาวนาคาถานี้ จะเกิดมงคล จะเป็นที่เมตตา จะได้รับความคุ้มครองป้องกันภัยจะทำให้สำเร็จลุล่วงในสิ่งที่เราปรารถนา การเดินทางก็จะปลอดภัย มีความเจริญรุ่งเรือง ตามข้อมูลบอกไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ ก่อนขึ้นคาถาขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จากนั้นขึ้นคาถานะครับ อะหังเทวตาจะภูมิมา จะลุกเทวา จะปูเชมิ ภวะตังจิตัง ปะละมังสุขัง อีกครั้งนะครับ อะหังเทวตาจะภูมิมา จะลุกเทวา จะปูเชมิภวะตังจิตัง ปะละมังสุขัง เราก็ภาวนาไปเรื่อยเมื่อเราจะเดินทางนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีข้อกำหนดว่าต้องกี่ครั้งกี่ครั้งนะหลังจากเราขึ้นนะโมสามจบ เราก็ภาวนาคาถานี้ไปเรื่อยๆในระหว่างที่เราเดินทางนะครับ ก็จะเกิดความเมตตาต่อเทวดาลูกเทวดาผีสางนางไม้ที่พบเห็น เราก็จะปลอดภัย เขาก็จะช่วยคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆให้เราด้วยนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าเราไม่ไปลบหลู่ ไม่ไปลบหลู่และแสดงความเคารพจริงใจนะครับ เราก็จะรับความช่วยเหลือในสิ่งที่เรา ต้องไปผ่านพบไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะปลอดภัยกลับมาบ้านอย่างปลอดภัย นะครับ ผมบอกไว้เสมอนะครับการใช้คาถานั้นเราต้องมีศรัทธาในครูบาอาจารย์ที่ออกคาถามาให้ใช้เราต้องมีสมาธิในการใช้เราต้องถือศีลห้านะครับ อย่าไปทำอะไรผิดๆแล้วบอกว่าคาถาไม่ช่วยก็เราทำผิดคาถาจะช่วยได้หรือ ใช่ไหมเราก็ต้องรู้ว่าเราปฏิบัติตัวประพฤติปฏิบัติตัวอย่างไรด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการประพฤติปฏิบัติตัวตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับคาถาที่ใช้ก็จะได้ผล โอเคครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ